มึงเสือกอะไรศิโรตม์ การเมืองปราจีนนะครับเขาจะฆ่ากันพ่อลูกของเขามึงเสือกอะไรล่ะ มึงเสือกอะไรที่จะมายุ่งกับทักษิณ มาใส่ร้ายมากล่าวหาทักษิณ ไปล้วงลูกบ้านใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้มึงเสือกอะไร ไอ้ศิโรตม์มึงทบทวนใหม่นะก่อนที่มึงจะออกมานะ มึงต้องหาข้อมูลให้ดีกว่านี้ มึงจะมาเล่นกับกูเหรอ นะมึงเสือกอะไรกับชินวัตร มึงได้เลือกมาเหรอ พรรคการเมืองนี้มึงมึงไม่เลือกนะเพราะว่ามึงเป็นสลิ่มไง นะจตุพรมึงมึงหยุดมึงหุบปากมึงอย่าอย่ามายุ่ง มึงอยู่เฉยๆมึงไม่มีราคาแล้ว นะใหญ่กว่าเสื้อนะครับ โดยเฉพาะไอ้ศิโรตม์ครับไอ้นี่ก็โอ้โห มึงเสือกอะไรศิโรตม์ การเมืองปราจีนนะครับเขาจะฆ่ากันพ่อลูกของเขามึงเสือกอะไรล่ะ มึงเสือกอะไรที่จะมายุ่งกับทักษิณ มาใส่ร้ายมากล่าวหาทักษิณ ไปล้วงลูกบ้านใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้มึงเสือกอะไร นะ เขา นะครับเรื่องของครอบครัวเขา การเมืองบ้านเขาการเมืองท้องถิ่นของเขา ทำไมต้องเอาท่านทักษิณไปโยงด้วยล่ะ นะครับ ไอ้ศิโรตม์ ไอ้นี่ก็ปัญญาอ่อนครับ สลิม <laughs> นะมึงไปเสือกอะไรล่ะ นะเขาจะฆ่ากันมันมันเกี่ยวอะไรท่านทักษิณท่านทักษิณอยู่ในนั้นเหรอ ท่านทักษิณไม่ได้อยู่ในนั้นครับมันเป็นเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องของเขา แล้วใครจะมาเข้ากับเพื่อไทยใครจะออกเพื่อไทย ไม่มีสิทธิ์นะครับไปบังคับไปห้าม นะ มึงต้องตีกรอบเลยเหรือว่าอย่ามายุ่งกับเพื่อไทยนะ ถ้ามายุ่งกับเพื่อไทยเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน นะครับสจโต้งอย่างนั้นเหรอมันเกี่ยวอะไรล่ะครับ นะ การเมืองมันเป็นเสรีครับใครชอบใครใครศรัทธาใครใครจะอยู่มุ้งใคร มันเป็นเรื่องของนะครับ ของความพอใจของบุคคลครับมึงไปไปเสือกไปยุ่งอะไรไปเหมือนกับเป็นการไปด้อยค่าใส่ร้ายว่าเป็นพ่อทักษิณที่การเมืองเดือดที่ปาจีนครับนะดูสิครับ โอ้โหครับเป็นอาจารย์มาได้ยังไงนี่ครับนะ <laughs> กูละขำเว้ยนะหิวแสงมึงนี่หิวแสงไม่มีแสงแล้ว นะจบแล้วไม่มีราคาแล้วครับ นะคนไทยเขาตื่นรู้เขาไปไกลแล้วครับพวกมึงยังงุมโขงยังวนวนวนอยู่กับระบอบทักษิณระบอบทักษิณอยู่ครับ นายเจิมศักดิ์เป็นไงครับตื่นหรือยังไอ้น้อง <laughs> นะ มึงไปทวงหน่อยนะเจิมศักดิ์นะ ความเสียหายปลสแปดแสนล้าน ที่พรรคประชาธิปัตย์ขายชาติโดยชวนขนาดนั้นนะมึงทวงหน่อยครับ นะขายสมบัติชาติถูกๆครับ นะแล้วให้ประชาชนทั้งประเทศไปรับรองหนี้ครับ ให้ประชาชนเป็นหนี้ร่วมครับทั้งทั้งที่ประชาชนไม่ได้รู้เรื่องเลย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยเจิมศักดิ์ ไอ้แก้วสัน <laughs> นะถ้ามึงรักชาติจริงนะปลสแปดแสนล้าน นะครับปปชก็ชี้แล้วครับว่าขายชาติจริงครับ พรรคประชาธิปัตย์ขายชาติครับออกกฎหมายสิบเอ็ดฉบับเป็นกฎหมายขายชาตินะครับ นะมีฉบับหนึ่งครับรับรองหนี้ รับรองหนี้ของนะครับห้าสิบหกไฟแนนซ์นะที่มันล้มบนฟูกนะให้ประชาชนมาใช้หนี้แทนได้ยังไงไอ้เจิมศักดิ์ มึงทวงให้หน่อยนะ มึงออกมานะนั่นคือมึงทำเพื่อชาติ นะ แล้วก็นะครับยึดสนามบินน่ะ ค่าปรับยึดสนามบินน่ะ เมื่อไหร่พวกมึงจะจ่าย มึงมึงแถลงด้วย นะครับ มึงจะมาวนในเรื่องกอกูดกอกูดนี่ <laughs> นะ มึงจะมาวนแต่ชั้นสิบสี่สิบสี่เนี่ยพวกโง่ ควายทั้งนั้นแหละ กูมีอำนาจกูจะเอาพวกกูจากออกจากคุกดิมึงเสือกอะไร เวลาพวกมึงมีอำนาจแปดปีพวกมึงติดคุกไหมล่ะ แต่เวลาพวกกูมีอำนาจพวกกูจะติดคุกได้ยังไงควาย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนะพูดความจริงนะท่านท่านท่านผู้ชม อะไรก็ผิดนิติรัฐนิติธรรม ทำลายขบวนแทรกแซงกระบวนการที่ทำ แปดปีที่แล้วมึงทำอะไรล่ะ ฮะ ยึดทำเนียบไม่ติดคุกอ่ะ ฮะไอ้เจิมศักดิ์ ยึดทำเนียบรัฐบาลไม่ติดคุกนะมึงมึง นะครับพวกมึงคืออะไรทั้งนั้นน่ะ นะ ยึดสถานที่ราชการไอ้โล้นอิสระก็ไม่ติดคุกอะ สุเทพเทือกโกงโรงพักห้าพันกว่าล้านน่ะก็ไม่ติดคุกไง แปดปีที่แล้วไงแต่เวลาพวกกูมีอำนาจพวกมึงอย่าเสือกพวกมึงอย่าเห่า กูจะเอาของคนของกูออกคุก นะออกมาท่านวัฒนาเมืองสุข <laughs> ไม่ได้โกงหรอกครับเขายัดนะ แต่เงินค่าปรับนะครับ ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย สามหมื่นห้าพันล้านประยุทธ์จะว่ายังไง วิษณุเครืองามจะว่ายังไง นะแถลงมาที่ครับเงินอยู่ที่ไหน อนุพงษ์เผ่าปินเผ่าจินดาจะว่ายังไง สามหมื่นห้าพันล้านครับท่านไม่ได้โกง แต่คุณไปยึดทรัพย์เขาน่ะ นะ ประวิตรว่าไง <laughs> อ่า แถลงนะครับว่าเงินอยู่ที่ไหน เอาเข้าคลังเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่เลขลับเท่าไหร่
The dangerous
เข้าไปกี่บาท
groups that we're dealing with now.
นะมึง ต้องชี้แจงนะ กูไม่ไว้เรื่องนี้ นายเจิมศักดิ์มึงทวงให้หน่อยสิ <laughs> เพื่อชาติ นะ พวกมึงไปไม่เป็นครับงานนี้นะไปไม่เป็นเจอกูนะดอกหนักนะ โอ้โหผิดพระราชโองการผิดพระราชโองการครับ ไม่เข้าสภาครับ <laughs> เอ็ม โอ ยู ครับ ผิดพระราชโองการนะครับ นะ ไม่เข้าสภาท่านผู้ชม ไม่ผ่านสภา นะ มันเอาประเด็นนี้ขึ้นมาครับ ศาลรัฐธรรมนูญยังตีตกครับ กับไอ้คำร้องธีรยุทธสุวรรณเกษรยังตีตกครับ มันจะเข้าสภาได้ไงไอ้ไอ้พวกโง่ ไอ้ปานเทพพวกควายครับ นะ จะเข้าสภาได้ไงมันมันเป็นสัญญาระหว่างประเทศที่ไม่ได้เสียดินแดนเขาจะเข้าสภาทำไมไอ้โง่ไอ้ควาย <laughs> ฮะ มึงไปมึงมึงพูดนะ เหมือนมึงเป็นรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเทศมาก่อนนะ มึงรู้เรื่องหาอะไรล่ะ นะ ผิดพระราชโองการได้ยังไง นะมันไม่ได้เสียดินแดนไงครับเป็นสัญญาที่ ระหว่างประเทศที่ไม่ไม่มีการเสียดินแดนครับ ไอ้โง่ <laughs> ไอ้แผนที่ไม่ใช่แผนผัง มึงมือถามท่านนพดลปัตมะนู่นพวกควายมึงจะได้รู้ มึงหัดฟังนะครับ นะ มึงพูดนี่ให้แต่คนอื่นเชื่อครับมึงฟังคนอื่นพูดบ้างสินะ ไม่ผิดพระราชโองการครับไม่ต้องเข้าสภาครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาระหว่างประเทศที่ไม่เสียดินแดนครับไม่เสียอธิปไตยครับ ถ้าเข้าสภาก็คือมาเสียดินแดนครับ นะเห็นหรือยังครับ ก็วันนี้นะครับนะก็คง นะครับ ไอ้ศิโรตม์มึงทบทวนใหม่นะก่อนที่มึงจะออกมานะ มึงต้องหาข้อมูลให้ดีกว่านี้ มึงจะมาเล่นกับกูเหรอ นะมึงเสือกอะไรกับชินวัตร มึงได้เลือกมาเหรอ พรรคการเมืองนี้มึงมึงไม่เลือกนะเพราะว่ามึงเป็นสลิ่มไง นะมึงก็รอสิ นะเหลืออยู่สามปีกว่าเนี่ยมันก็รอสิ การเมืองระบอบประชาธิปไตยเขาต้องรอกันครับ นะมึงพูดแล้วประเทศชาติได้อะไร นะพี่น้องชาวใต้นะครับเป็นไง หกกิโลร้อยเนี่ยเป็นไง นะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งหลายทั้งมวล วันนี้นะครับนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะครับนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ นะก็ขอฝากนะครับมานิกามึงมึงหยุดเห่าได้แล้วเมื่อเช้ากูก็ส่องอยู่นะ และกูก็ไปความคิดเห็นอยู่ว่าระวังคลิปหลุดซ้ำนะ <laughs> โอ้โหครับเดี๋ยวผมจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะครับอย่างนี้ นะเพราะว่าช่องของผมออกไม่ได้ นะเรื่องคลิป อิมานิกาเนี่ยครับนะให้มันรู้ไปครับ มันกันแน่กันแหนตลอดแต่งตัวอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมึงเสือกอะไรล่ะอีติงนะเสือกอะไร <laughs> เดี๋ยวคลิปมึงหลุด นะ แต่นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะนะไม่ได้เอาคลิปบนเตียงหลุดเหมือนพวกมึงหรอกนะ ไม่หลุดเหมือนเหมือนเหมือนมึงมึงอยากให้ทำอย่างนั้นท่านไม่ทำหรอก แสดงว่าไอ้นี่มันต้องการที่จะให้ท่านนะทำหลุดอย่างนั้นหรือเปล่า นะเขาไม่โง่เหมือนมึงนะมานิกา โอ้โหครับเสียงคางเหมือนกับหมาถูกน้ำร้อน <laughs> เออกูมีนะเว้ยมึงมึงหยุดมึงหยุดได้แล้วมึงอย่าเห่า นะมันเข้าตัวมึงหมดไง นะ มึงโอ้โห นำด้วยคำว่าด็อกเตอร์นะ